จอมไพรใจเพชร ตอนที่สี่ จากบทประพันธ์ของสิงขอน นายตำรวจหญิงทั้งสองตะลึงงันกันไปทั้งคู่ไม่คาดคิดว่าพนักงานสอบสวนรุ่นพี่จะบ้าจี้ถึงขนาดนั้นแต่เธอทั้งสองก็นิ่งงันดูเหตุการณ์ต่อไป เมื่อค่อยยังชั่วแล้วพันตำรวจตรีชัยยุทธถอนใจหนักหน่วงแล้วก็เปลี่ยนคำถามเอ็งเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติไหนวะ ผมคนไทยสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยเกิดที่จังหวัดน่านผมชื่อรณภพเหราพันธ์อายุสามสิบปีวุฒิการศึกษารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ผู้กำกับอมรหัวเราะกากทันทีสารวัตรชัยยุทธก็หัวเราะประสานเสียงเช่นกันส่วนนายตำรวจสองสาวกลับนิ่งงันเพราะมีอะไรอยู่ในใจ ไอ้บ้าเอ้ยบัตรอะไรก็ไม่มีในตัวสักอย่างยังมีหน้ามาอ้างว่าจบป.โทรัฐศาสตร์ด้วยเอ็งนึกว่าตำรวจโง่อย่างนั้นเหรอ พันตำรวจตรีชัยยุทธว่าใส่หน้า ผมไม่ได้โกหกผมจบจริงเหตุที่ไม่มีหลักฐานอะไรในตัวผมเพราะผมมาจากนั่นเมื่อเช้าวันก่อนโดนเด็กแว้นหกคนปล้นไปหมดเหลือเพียงผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวแค่นั้น พนักงานสอบสวนชี้หน้าไอ้สารเลวสร้างเรื่องเป็นตุเป็นตาใครจะเชื่อเองวะข้าจะบอกอะไรให้คดีนี้เองติดคุกหัวโตแน่ๆจะหัวโตได้ยังไงอัตราโทษชิงทรัพย์ตามปอาญามาตราสามสามเก้าอัตราโทษไม่เกินสิบปีแต่ศาลตัดสินจริงๆเราๆห้าหกปีถ้ารับสารภาพอยู่จริงก็ไม่ถึงหรอก พันตำรวจเอกอมรสอดขึ้นเฮ้ยไอ้หมอนี่ถ้าจะจบปโทรัฐศาสตร์จริงๆวะชัยยุทธถึงได้รู้ตัวบทกฎหมายยังสร้างเรื่องเก่งด้วยคงจะเสียพนันบอลสิท่าเลยเข้ากรุงเทพหาเงินด้วยวิธีนี้ ผมจบจริงครับผู้กำกับอมรไม่ได้สร้างเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ได้ร่วมกับไอ้หมอนั่นชิงทองด้วย ไอ้เวนได้ของกลางคาหนังคาเขายังปฏิเสธอยู่อีก ฟังผมบ้างสิครับไอ้โจรนั่นมันวิ่งเสียหลักยังไม่ทันเลยชนเสาไฟฟ้าอย่างแรงเพราะเจ้าของร้านทองไล่ยิงตามหลังมาแล้วกระเป๋าใส่ทองกระเด็นมาที่ผมผมรับเอาไว้และจะส่งคืนให้แต่เจ้าของร้านทองไม่ยอมฟังเสียงผมทำร้ายผมชาวบ้านแถบนั้นก็ร่วมด้วยจนผมหมดสตินี่คือเรื่องจริงครับ พนักงานสอบสวนหนุ่มชี้หน้าผู้ต้องหาพลางขึ้นเสียงเอ็งจะปฏิเสธทำไมวะลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับสิวะจะได้ลดหย่อนผ่อนโทษ ผมไม่ได้ทำใจผมรับได้ยังไง ไม่รับก็ไม่เป็นไรข้าจะให้เอ็งรับออกมาให้ได้ภายในคืนนี้แหละ ได้งั้นฟังนะเมื่อต้นเดือนที่แล้วสารวัตรชัยยุทธพลิกสำนวนยาเสพติดข้อหาจำหน่ายเพื่อจำหน่ายยาบ้า สามหมื่น เม็ดโทษตลอดชีวิตหรือประหารกลายเป็นมียาบ้าในครอบครองเหลือเป็นของกลางเพียงสิบเม็ดอัตราโทษไม่เกินสองปีค่าพลิกสำนวนสารวัตรควรเอาจากผู้ต้องหาครั้งนี้หกแสนบาทถ้าสารวัตรรับผมก็จะรับไอ้สัตว์กล่าวหากู พันตำรวจตรีชัยยุทธบันดาลโทสะสุดขีดลุกจากที่กระโจนหมายบีบคอรณภพให้แหลกคามือแต่ขาเขากลับขัดกันเองแล้วก็เสียหลักพุ่งเหลาวัดพื้นเสียงดังลั่นอุ๊บโอ้ยเฮ้ยชัยยุทธผู้กำกับผู้หมวดสาวทั้งสอง ร้องเสียงหลงและรีบเข้าประคองพาไปนั่งเก้าอี้ที่เดิมด้วยสีหน้าสีตาบ่งบอกอาการเจ็บปวดทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัส พนักงานสอบสวนหนุ่มอารมณ์ร้อนถูกปฐมพยาบาลอยู่ครู่หนึ่ง จึงหยุดร้องโอดโอย ร้อยตำรวจตรีหญิงดาลิกาขยับเข้ามายืนชิดรณภพถามเสียงเบาหวิว นายไม่กลัวตายคาห้องขังเหรอถึงกล้าพูดแบบนั้นกลัวสิครับ ก็อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ถ้าสารวัตรชัยยุทธกล้ารับว่าพลิกสำนวนรีดเงินผมก็จะกล้ารับ มันคนละเรื่องกันไอ้หมูไม่กลัวน้ำร้อนฉันว่านายจะไม่ได้เห็นแสงตะวันของวันพรุ่งนี้ซะแล้วเซ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรผมยึดถือความบริสุทธิ์เป็นที่ตั้งผมพูดตรงนี้เลยพรุ่งนี้ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ผมจะแจ้งความพันตำรวจตรีชัยยุทธที่ใช้หัวรองเท้าฉกหน้าแข้งผมจนได้รับบาดเจ็บหมวดดาวก็หมวดดารัตต้องเป็นพยานให้ผม ไอ้สัตว์มึงฟ้องแก่เกี่ยวกูมึงคิดว่ามึงจะรอดคุกเหรอ พันตำรวจตรีชัยยุทธชี้หน้าถามเสียงกระชากตาถลึงปอน ผมรอดแต่สารวัตรน่ะไม่รอดแน่เพื่อนตำรวจผมคนนั้นเตรียมพยานหลักฐานไว้พร้อมแล้วเตรียมเปิดเน็ตดูก็แล้วกันรับรองว่อนทั้งภาพทั้งเสียงชัดเจนโดยเฉพาะภาพจับยาบ้าตอนแรก สามหมื่น เม็ดแต่ตอนหลังส่งเป็นของกลางเพียงสิบเม็ดคิดเอาเองก็แล้วกันว่าสารวัตรจะโดนข้อหาอะไรบ้าง พันตำรวจเอกอมรลุกจากที่ในทันใดราวกับโดนไฟลนก้นเข้ามาแค่นเสียงถามลือรู้เรื่องนี้มาจากใครวะ เพื่อนผมเป็นตำรวจโรงพักนี้บอกใครวะ ผมไม่บอก แต่ถ้าผมตายในห้องขังคืนนี้เพื่อนผมคนนั้นจะเผยเอกสารหลักฐานทั้งหมดทั้งภาพทั้งเสียงที่แอบอัดไว้ว่อนทางอินเทอร์เน็ตทันทีผมบอกได้คำเดียวแค่นั้นคุกเป็นแถวเลยแหละงานเนี้ยหา ผู้กำกับอมรถึงกับตาเบิกโพลงเหงื่อการทะลักใจเต้นรัวเร็วเพราะมีโรคประจำตัวคือหัวใจเต้นเร็วผิดปกติถ้าตื่นเต้นจึงกลับไปนั่งที่เดิมด้วยอาการหน้าซีดปากคอสั่น กลายเป็นว่าทั้งผู้กำกับทั้งพนักงานสอบสวนนั่งหน้าซีดปากคอสั่นแทนผู้ต้องหา ร้อยตำรวจตรีหญิงดาลัดขยับขออนุญาตค่ะเชิญนายตำรวจทั้งสองรีบบอกเสียงสะท้านไม่มีแรงที่จะสอบปากคำต่อเพราะถูกจี้จุดตาย ผู้หมวดสาวสวยรีบเข้าประเด็นชิงทรัพย์โดยผ่านเรื่องเฉพาะหน้าไป คุณอ้างแบบนั้นต้องการจะโยนความผิดให้เพื่อนที่หนีไปใช่ไหม ผมไม่ได้โยนความผิดอะไรให้กับใครเมื่อกี้หมวดก็สอบปากคำผมในห้องขังทีหนึ่งแล้วผมก็บอกไปแล้วให้ไปจับคนร้ายตัวจริงซึ่งนอนหมดสติที่โรงพยาบาลแล้วสอบปากคำดูว่าผมเกี่ยวข้องด้วยไหม พันตำรวจเอกอมรแข็งใจถามขึ้น จริงหรือหมวดดารัตจริงค่ะดิฉันรายงานให้พนักงานสอบสวนแล้วและให้นายตำรวจไปที่โรงพยาบาลยังไม่ได้รับรายงานค่ะ นี่นายรอนมีพยานหลักฐานอะไรจะมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายอีกไหมมีครับกล้องวงจรปิดหน้าร้านทองกับเด็กซ่อมจักรยานยนต์ข้างๆร้านทองต้องรู้เห็นคนร้ายเพราะเวลาเนี้ยรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเสียแล้วก็ซ่อมที่ร้านดังกล่าวครับ ท่านคะดิฉันกับหมวดดาริกาไปสอบปากคำเด็กซ่อมจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างมาแล้วหมาดๆนี่แหละค่ะแล้วบันทึกถ้อยคำในคำให้การพยานในแฟ้มมีค่ะ ร้อยตำรวจตรีหญิงดารัตยื่นส่งแฟ้มให้กับพันตำรวจเอกอมรซึ่งรับไปอ่านดูคร่าวๆแต่ไม่พูดอะไร ร้อยตำรวจตรีหญิงดาริกากล่าวเสริมเทปกล้องวงจรปิดหน้าร้านทองกับร้านอื่นในละแวกนั้นดิฉันกับหมวดดารัตไปขอมาแล้วค่ะ คราวนี้พันตำรวจเอกอมรถึงกับหน้าตาตื่นแล้วออกคำสั่งในทันใด คุณสองคนนำหลักฐานไปพบผมที่ห้องทำงานเดี๋ยวนี้เลย ชัยยุทธสั่งสิเวนเอาผู้ต้องหาเข้าห้องขังครับท่านเห็นมาลนรถเพื่อนรักแสงสว่างวับแวมที่ปลายอุโมงค์แล้ว กายละเอียดกระซิบบอก รณภพไม่พูดอะไรสีหน้าสีตาดีขึ้นแม้จะลูกผีลูกคนก็ตามทีเพราะรู้ดีว่าคนไร้ญาติขาดมิตรหนึ่งคนไร้ทรัพย์หนึ่งคนไร้สมัครพรรคพวกอีกหนึ่งเป็นคดีความเมื่อใดติดคุกเมื่อนั้น ทันใดนั้นทั้งคนทั้งผีต้องดีใจและคนแปลกใจเมื่ออิ่มเอมลูกสาวร้านอิ่มเอมโภชนาบุกบั่นเข้ามาเยี่ยมรณภพถึงห้องขังได้ทั้งทั้งที่หมดเวลาเยี่ยมไปตั้งนานแล้วที่สำคัญผู้ต้องหายังสอบสวนปากคำไม่เสร็จจะห้ามเยี่ยมโดยเด็ดขาดแต่ทำไมหญิงสาวถึงเยี่ยมได้พี่ลอนน้องเอมเข้ามาได้ไงเนี่ยไม่ใช่เวลาเยี่ยมนะรณภพถามเสียงรัว พี่ลอนก็เอมก็เข้ามาหาพี่ดาริกากับพี่ดารัตนะสิเลยได้สิทธิพิเศษ เฮ้อพี่กลัวน้องเอมจะโดนไปด้วยเอาหน้าเหนือฟ้ายังมีฟ้ารู้ไหมเมื่อตอนเย็นเอมกับพ่อเห็นพี่ในข่าวตกใจมากและไม่เชื่อว่าพี่ลนจะทำพ่อก็ไม่เชื่อเลยให้เอมรีบมาเยี่ยมเอาของฝากไว้ให้พี่ดาริกาเดี๋ยวจะแอบเอามาให้ ทำไมน้องเอมคิดว่าพี่ไม่ได้ทำ ตอนกลางวันที่พี่ไปตามหาญาติที่สุขุมวิทซอยสามสิบหกเอมโทรไปหาญาติที่นั่นและป้อนคำถามหลายคำก็ได้คำตอบออกมาอย่างที่พี่บอกแต่แรกเอมยังรู้ด้วยว่าพี่เป็นติวเตอร์ชื่อดังทำให้นักเรียนม.ปลายสอบเข้ามหาวิทยาลัยมากด้วยเมื่อเป็นแบบนี้พี่จะสิ้นคิดถึงกระจี้ทองเท่ากับฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ งั้นพี่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้น้องเอมฟัง จากนั้นรณภพได้ลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้อิ่มเอมฟังจนหมดสิ้นแม้เหตุการณ์ในห้องสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนต้องโดนสอบสวนเสียเองและสรุปตอนท้ายว่า ถ้าที่นี่ยังมีความยุติธรรมพรุ่งนี้พี่ก็รอดคุกแต่ถ้าที่นี่มีแต่ความอยุติธรรมแล้วก็พี่ก็ติดคุกเพราะสำนวนการสอบสวนอยู่กับเขาจะพลิกสำนวนยังไงก็ได้ ค่ะเอ็มก็ขอให้ความยุติธรรมมีอยู่ที่นี่พ่อฝากเงินมาให้พี่สองพันอาจจะต้องจ้างคนไปซื้ออะไรมากินตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ บอกพ่อน้องเอมด้วยว่าพี่ขอบคุณแต่พี่ไม่รับหรอกเพราะพรุ่งนี้พี่ก็จะออกแล้วแต่ถ้าไม่ได้ออกพี่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพราะกินข้าวหลวงในคุกอยู่แล้วนี่ท่อเอมสงสารพี่ล้นเหลือเกินรับไว้เถอะนะไม่หรอกน้องเอมกลับไปเถอะนี่ก็จะสามทุ่มอยู่แล้วค่ะพรุ่งนี้เอมจะมาเยี่ยมพี่ลนตามเวลาที่เขาให้เยี่ยมเอมไปก่อนนะ ขอบใจจ้ะ รับร่างสาวรุ่นเสียงคู่หูก็ดังขึ้นทันที อย่างน้อยก็มีพ่อลูกคนนี้แหละเป็นพวกมึงกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนรัก รณภพยังไม่ทันได้คิดบัญชีในเรื่องที่เกิดขึ้นกับคู่หูต่างมิตินายตำรวจหญิงทั้งสองรีบเข้ามายืนที่หน้าห้องขังร้อยตำรวจตรีหญิงดาริกาเริ่มเอ่ยขึ้นก่อน ในหน้าเจิดเราเห็นเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดหมดแล้ว หมวดคิดว่าผมจะรอดไหมเขาถามเสียงรัวเร็วนายตำรวจหญิงแสนสวยถอนใจนิดนึง ฉันคิดว่ารอดยากเพราะนายมันปากเสียกัดเขาอย่างไม่ดูตาม้าตาเรือทั้งที่ตัวเองก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่พูดแบบบ้านๆนายมันแกว่งปากหาอ้อย ก็ใช้หัวเกิกฉกหน้าแข้งผมเจ็บนะครับการสอบสวนแบบนี้มันน่าจะหมดสมัยไปแล้วที่สำคัญผมไม่ได้ทำคาดคั้นข่มขู่ผมให้รับสารภาพผมก็เลยกัดเข้าให้เห็นมาเต้นผางทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เพราะเป็นวัวสันหลังวะบอกได้เลยผมจะกัดไม่ปล่อยคอยดู ร้อยตำรวจตรีหญิงดาริการีบถามในประเด็น จะขบจะกัดมันก็เรื่องของนายว่าแต่เมื่อกี้นายใช้อำนาจลี้ลับอะไรบังคับสารวัตรชัยยุทธเขกโต๊ะอย่างคนไร้สติแบบนั้นใครๆก็มองออกว่าสารวัตรชัยยุทธไม่ได้ตั้งใจทำหรือว่านายมาจากทางเหนือเลี้ยงผีป่าผีดงแล้วนำมาด้วยในหน้าเจิดใช่คนดีอย่างผมผีคุ้มครองดีตายละ นายตำรวจหญิงคนสวยเบะปากเหลือบตามองเพดาน รณภพมองอากัปกิริยานั้นและยอมรับว่าคนสวยทำอะไรก็น่ารักน่าดูไปเสียหมด หมวดดาวรู้ไว้ด้วย ผีที่คุ้มครองผมมียศสูงด้วย พูดบ้าๆผีที่ไหนมียศ ก็ผีตังเมไงนั่งอยู่ข้างๆผมนี่ไง น้อยๆหน่อยไอ้หลอนกูฟังหัวโดอยู่นะโว้ย เลอะเทอะใหญ่แล้วในหน้าเจิดหมวดมาถึงนาทีนี้แล้วคงตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะผมไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วครับดาริกาพิษนภาถอนใจนิดๆแล้วบอกว่า งั้นคืนนี้นายระวังตัวให้ดีก็แล้วกันอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อภัยถึงตัวพวกเขาพูดแค่นี้นายคงจะเข้าใจ ขอบคุณที่หมวดดาวเป็นห่วงผมกลัวนายตายต่างหากไม่มีใครมาให้ฉันสับโขกกับลินเบียร์ให้ดื่มนะ ร้อยตำรวจตรีหญิงดาลัดขยับเข้ามาแทนที่เมื่อเพื่อนสาวขยับหนี ลอนจะยังไงฉันก็ยังเชื่อว่านายบริสุทธิ์แต่อำนาจการสอบสวนอยู่ในมือเขาจะพลิกดำเป็นขาวขาวเป็นดำยังไงก็ได้ยิ่งนายดันไปกัดเขาแบบนี้เขาก็ต้องกัดนายตอบแน่ๆฉันน่ะหนักใจแทนจริงๆอย่างมากก็คนละแผลครับ จะยังไงนายก็เสียเปรียบไว้ยังข้ามพรรคพวกก็ไม่มีอำนาจบารมีก็ไม่เห็นแถมยังเป็นซ้ำเหมาพเนจรผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวซ้ำร้ายอยู่ในอุ้งมืออุ้งตีนเขาอีกต่างหากครับผมมันสำเหมาพเนจรไร้อำนาจบารมีซึ่งหันกล้าสู้กับมหาอำนาจทางคดีความงั้นเตรียมตัวเข้าคุกสถานเดียวเท่านั้นในหน้าเจิดร้อยตำรวจตรีหญิงดาริกาหันมาว่าใส่หน้าเขา ผมไม่ยอมล้มง่ายๆแน่สำเหมาพเนจรอย่างผมจะซัดมงกุฎครอบดาวร่วงให้ดู แล้วนายมีอะไรไปสู้กับเขา นายตำรวจหญิงทั้งสองถามเป็นประโยคเดียวกัน ความจริงที่มีอยู่และก็ความบริสุทธิ์แห่งจิตใจ หมวดดาลัดหัวเราะหึหึทันทีเอาตัวให้รอดในคืนนี้ก็แล้วกันรับรองมีแขกมาเยือนยามวิกาลแน่เป็นแขกระดับบิ๊กหนักแน่นใหญ่โตปานไม้ทรงงั้นผมจะเอาไม้ซีกงัดไม้ทรงหมวดดาริกาเรียกว่าใส่หน้า ขอให้ไม้ซีกอย่างนายเหลืออยู่สักครึ่งซีกเถอะฉันจะเอาไว้ทำไม้จิ้มฟัน ผมยินดีเป็นไม้จิ้มฟันให้หมวดดาวไม่จะเหม็นขี้ฟันสักเพียงไหนก็จะทนไอ้คนบ้าไอ้หน้าเจิดอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะนายเป็นใครฉันเป็นใคร ร้อยตำรวจตรีหญิงดาริกาด่าลั่นแล้วเอียงข้างให้เห็นซี่แก้มผ่องนั้นแดงจัดและก็ต้องตาโตเมื่อรณภพย้อน ก็คุณมาแย่รังแตนถึงที่ไม่ใช่เหลือหมวดดาว ฉันไม่ให้นายเรียกชื่อนี้ฉันชื่อดาริกา ให้เฉพาะเขาคนนั้นเรียกใช่ไหม เหมือนราดน้ำมันลงบนกองไฟนายตำรวจคนสวยถลึงตาใส่ทันทีและกำลังจะพรั่งพรูอะไรออกมา ร้อยตำรวจตรีหญิงดารัตน์รีบเอาตัวบังรณภพไว้และก็ตัดบทอย่างรวดเร็วเอาละเอาละนายพักผ่อนเถอะไม่ต้องคิดอะไรเพราะนายทำดีที่สุดแล้วฉันไปแล้วนะขอให้เราได้พบกันอีกในวันพรุ่งนี้ครับได้พบกันแน่ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมผมถึงสองรอบ รณภพเหราพันธ์ได้แต่ว่าตามหลัง สองนายตำรวจหญิงสาวเท้าออกไปแล้วเขาจึงนั่งลงหลังพิงซี่ลูกกรงหันหน้าเข้าหาผนังห้องพึมพำออกมา คนเรานั้นใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานถ้าใจสู้ขุนเขาก็ยังง้างได้แต่ถ้าใจไม่สู้แล้วเห็นมดก็ยังกลัวเลยกูสู้แน่สู้เพื่อรักษาระบบความยุติธรรมขจัดคนเลวออกไปจากสังคมเพื่อให้แผ่นดินสูงขึ้นอีกเป็นคืบคืบ ถูกต้องแล้วว่าเพื่อนรักนี่ไอ้จิตมึงมัวแต่เกาะติดกูไม่ไปดูพวกเขาบ้างหรือวะกูอยากจะรู้ว่าจะได้นอนคุกต่อหรือไม่แล้วก็ยังไง เอาหน้าเรื่องนั้นพรุ่งนี้รู้เรื่องแต่ตอนนี้กูจำเป็นต้องเกาะติดมึงเผลอโดนเก็บแน่คืนนี้ กูต้องไม่ตายกูยังจะยืนหยัดอย่างทรนงสู้กับความอยุติธรรมเว้ยก็ดีกูอยู่เคียงข้างมึง ไอ้ผู้กองจิตกูขอถามตรงๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือพนักงานสอบสวนจะพลิกดำเป็นขาวพลิกขาวให้เป็นดำได้จริงหรือวะจริงสำหรับพนักงานสอบสวนที่เลวเห็นแก่สินจ้างรางวัลแต่ถ้าพนักงานสอบสวนดีไม่ทำหรอกกูยอมรับว่ามีพนักงานสอบสวนที่ดีๆอีกมากมายแต่ก็มีเลวปะปนอยู่บ้างทุกวงการก็เป็นแบบนี้แล้ววะไม่เว้นแม้แต่วงการพระนะเพื่อน เฮ้อ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะเพื่อนเอ้ยในตำรวจกายละเอียดสะกิดเตือนเพื่อนรัก จากนั้นทั้งผีทั้งคนก็เงียบงันกันไปโดยที่รณภพขยับไปชิดผนังห้องแล้วหลับตาลงเพราะความเหนื่อยอ่อนทั้งกายและใจหลับนกไปในที่สุด คืนนี้ผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีแขกยามวิกาลมาเยี่ยมสำเหมาพเนจรตามที่คาดการแต่อย่างใดเขานั่งหลังพิงผนังห้องหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน เมื่อลืมตาเป็นปกติแล้วจึงเหลียวมองหาคู่หูต่างมิติปรากฏว่าไร้เงาปกตินั้นจะอยู่ไม่ห่างทำให้รู้สึกเหงาลึกๆขึ้นมาจับใจ รณภพลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำจัดแจงขับถ่ายออกจนหมดไม่ว่าหนักหรือเบา เมื่อกลับเข้ามาขยับแข้งขยับขาพร้อมกระพริบตาถี่ยิบสลัดหน้าไปมาหลุดปากเบาๆนี่เรายังมีลมหายใจรับวันใหม่อยู่สินะแล้วไอ้จิตมันหายหัวไปไหนวะนี่เลิกเป็นผู้กองตังเมแล้วหรือวะดีเราจะได้หายรำคาญสักที พูดยังไม่ทันจะขาดคำเงาวูบวาบลอยเข้ามาแล้วก็มายืนข้างๆยิ้มเพลทักทายสหายรักอย่างอารมณ์ดีหวัดดีตอนสายเว้ยเพื่อนรักเออดีวะกี่โมงแล้ววะนี่เก้าโมงเช้าหาตื่นสายเชียวเราทั้งทั้งที่นั่งหลับนกปวดหลังเป็นบ้าแล้วมึงหายหัวไปไหนมาวะจิต กูก็ล่องลอยปล่อยวิญญาณอันเบาบางของกูไปกับสายลมแสงแดดตอนเช้าสิวะมึงตื่นขึ้นมาไม่เห็นกูรู้สึกเหงาใช่ไหมล่ะไม่สบายใจเห็นผีแล้วใจฝ่อวะไม่จริงกูรู้นาระยะหลังๆมึงไม่รำคาญกูหรอกมึงก็กูเกิดวันเดือนปีเดียวกันจิตวิญญาณสื่อถึงกันไม่งั้นคงไม่เป็น คู่เวรคู่นรกนะสินี่ไอ้จิตเป็นเพราะมึงนากูถึงโดนบาทาสามัคคีอ่วมไปทั้งตัวและยังมานอนคุกโดนสารวัตรชัยยศจิกหน้าแข้งเจ็บชิบหาย รณภพกำลังต่อว่าสหายต่างภพกลับต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น สิบเวรนั่นเองที่มาเปิดประตูห้องขังแล้วตบประตูห้องขังดังลั่นเพราะเห็นรณภพเหลียวไปพูดเป็นคุ้งเป็นแควกับธาตุอากาศโครมประตูถูกเปิดออกเสียงดังลั่นสำเหมาพเนจรโดนต่อว่าทันทีอะไรวะพูดคนเดียวบ้าอย่างนี้นี่เองถึงได้ชิงสร้อย รณภพไม่ถือสาคำพูดของสิบเวรเพราะยังเป็นบัวใต้น้ำอยู่จึงถามว่าเปิดประตูทำไมจะให้ผมทำอะไร มีคนมาประกันตัวเองนะสิสิบเวรบอกเสียงห้วนเอ๊ะใครกันจะมาประกันตัวคนไร้ญาติขาดมิตรอย่างผมสอบปากคำยังไม่ได้สอบเลยเดี๋ยวเห็นเองถามจริงๆเหอะไอ้ล้นเองเป็นใครกันแน่วะ อ้าวผมก็รณภพเหราพันธ์คนเมืองนั่นนะสิไม่ได้เป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ไหนหรอกสิบเวรถามแปลกจัง ไอ้ล้นสิบเวรถามไม่แปลกหรอกเพราะเขาแปลกใจในตัวมึงแปลกใจอะไรกูวะหันไปถามอย่างลืมตัว เอาละเอาละพูดคนเดียวอีกแล้วคนบ้าชัดๆแต่ทำไมมีเจ้าใหญ่นายโตมาขอประกันตัวเองวะ สิบเวรนายนั้นสั่นหน้าเพราะฉงนฉงายหนัก นาทีต่อมารณภพเหราพันธ์ก็เข้ามาในห้องของพันตำรวจเอกอมรผู้กำกับการโดยที่สิบเวรพาลัดเลาะหนีนักข่าวซึ่งรอทำข่าวอยู่สลอนด้านหน้าชั้นล่าง ทันทีที่หนุ่มพเนจรเห็นคนซ้ายมือที่นั่งหน้าโต๊ะผู้กำกับอมรเขาต้องแปลกใจสุดขีดต่อคนคนนั้นซึ่งเพิ่งรู้จักเมื่อคืนวันก่อนที่ร้านอิ่มเอมโภชนาอีกคนนั้นไม่รู้จักอยู่ในชุดไพรเวทสูงวัยทั้งคู่ ท่านธนากะสวัสดีครับโอ้สวัสดีรณภพ อดีตทูตญี่ปุ่นหันมารับการเคารพด้วยการไหว้ที่ใกล้เคียงคนไทย พันตำรวจเอกอมรรีบบอก สิบเวนยกเก้าอี้มาให้รณภพนั่งครับท่าน จากนั้นรณภพก็นั่งลงบนเก้าอี้ที่สิบเวนยกมาให้ห่างจากนายธนากะเล็กน้อยสีหน้างุนงงไม่หายพยายามจะพูดอะไรสหายต่างภพรีบบอกเสียก่อนมึงอย่าเพิ่งพูดอะไรฟังผู้ใหญ่อย่างเดียว รณภพนี่ท่านทูตธนากะนายรู้จักดีและนี่ท่านพลตำรวจโทอาจศึกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านทั้งสองจะคุยกันนายเชิญท่านทูตครับ นายธนากะขยับทันทีแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆรนผมเสียใจนะที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถือเสียว่าเป็นฝันร้าย แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าใส่ใจกับอดีตวันๆคุณต้องเชื่อผม จะอย่างไรรณภพเหราพันธ์ก็ฟังภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำจึงโต้ตอบเป็นภาษาไทยครับผมขอถามท่านทูตตรงๆทราบเรื่องของผมได้ยังไงแล้วท่านมาที่นี่ทำไม ทางทีวีเมื่อเย็นวานผมกับลูกสาวลูกชายลงความเห็นทันทีให้ผมรีบติดต่อกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอทราบข้อเท็จจริงซึ่งประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ให้ท่านผู้ช่วยอาจศึกท่านนี้เป็นผู้ประสานงานมาทางผมและทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดผมจึงมาที่นี่เพื่อ เดี๋ยวก่อนครับท่านทูตทราบว่ายังไง ก็ทราบว่าคุณรับถุงทองที่กระเด็นจากมือคนร้ายที่วิ่งชนเสาไฟฟ้า คุณกำลังจะส่งถุงทองคืนเจ้าของร้านทองไม่ยอมฟังเสียงคุณตรงเข้าเตะต่อยร่วมกับชาวบ้านด้วยทางตำรวจเองก็เชื่อเจ้าของร้านทองจนกระทั่งจับตัวคนร้ายตัวจริงได้จึงรู้ว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยเด็กซ่อมจักรยานยนต์สองคนก็ให้การเป็นบวกโอ้โห ทีวีวงจรปิดก็บอกชัดคุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยผมจะมาขอประกันตัวจะให้ทนายจัดการแต่ท่านผู้กำกับอมรกับท่านผู้ช่วยอาจศึกบอกว่าไม่ต้องประกันแล้วเพราะจะปล่อยตัวคุณอยู่แล้ว แบบนี้ผมก็เจ็บฟรีโดนขังฟรีชื่อเสียงผมป่นปี้หมด เขาเสียงกล้าวทันทีนี่แหละคือประเด็นสำคัญที่ผมจะปรึกษากับนายตำรวจใหญ่ทั้งสองและก็มาวิงวอนคุณด้วยนะรนกรุณาอย่าขุ่นข้องใจอะไรอีกเลยอโหสิกรรมให้กับทุกๆคนที่ทำกับคุณผมขอร้องนะครับ เดี๋ยวก่อนครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมท่านทูตต้องมาขอร้องผมแทนที่จะเป็นตำรวจกับเจ้าของร้านทองที่ทำกับผม รณภพถามอย่างเข้าประเด็น นายธนกะเตรียมคำพูดมาอย่างดิบดีบอกว่ารณภพผมเห็นคุณครั้งแรกผมก็ถูกชะตานึกรักเหมือนลูกเหมือนหลานยิ่งคุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ชัดถ้อยชัดคำแบบนี้ผมยิ่งผูกพันนะคุณคล้ายชาติก่อนเราเป็นผู้ร่วมสายโลหิตเดียวกันผมจึงนิ่งดูดายไม่ได้ต้องมาช่วยประกันตัวคุณแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือคุณทุกเรื่องที่สำคัญผมอยากเห็นคุณเป็นคนไม่อาฆาตแค้นใครที่แล้วก็ให้มันแล้วกันไปตกลงตามที่ผมขอนะรณภพ ผมไม่ได้คิดแค้นไม่ได้คิดบัญชีใครแต่ผมทำตามสิทธิ์ของผมท่านดูหน้าแข้งผมสิครับยังบวมเป่งมีแผลด้วยผมเจ็บมาก รณภพเลิกหน้าแข้งข้างขวาให้ดูซึ่งบวมเป่งเขียวคล้ำปริแตกเลือดไหลแห้งกรังใครทำอะไรคุณ ผมโดนพันตำรวจตรีชัยยุทธพนักงานสอบสวนใช้ปลายรองเท้าจิกอย่างแรงเพื่อจะให้ผมรับสารภาพว่าร่วมปล้นแต่ผมปฏิเสธ นายธนกะเบิกตาโพลงมีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรอ ผมจะไปตรวจบาดแผลขอใบรับรองแพทย์แล้วจะแจ้งความเอาผิดกับสารวัตรชัยยุทธโอ้ผมคิดไม่ถึงจริงๆพลตำรวจโทอาจศึกกับพันตำรวจเอกอมรแม้จะฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่ก็รู้ได้ทันทีว่ารณภพฟ้องต่ออดีตทูตญี่ปุ่นเข้าให้แล้วนายตำรวจใหญ่ทั้งสองนั่งไม่เป็นสุขโดยเฉพาะผู้กำกับอมรถึงกับเหงื่อการทะลักเพราะทราบดีว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาไม่เช่นนั้นอดีตทูตญี่ปุ่นคงไม่มาขอประกันตัวทั้งยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย รณภพหันไปทางพันตำรวจเอกอมร ผมขอแจ้งความต่อท่านในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนและท่านผู้ช่วยอาจศึกผมถูกพนักงานสอบสวนทำร้ายร่างกายประเดี๋ยวผมจะไปพบแพทย์ให้ตรวจบาดแผลขอใบรับรองแพทย์ด้วยเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนกับจะแจ้งความพนักงานสอบสวนท่านเนี้ยหน่วงเหนี่ยวกักขังผลไปเวลาหนึ่งคืนตามความผิดในปอาญามาตราสามร้อยสิบ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบผู้ใดหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี พันตำรวจเอกอมรตัวรีบทันทีหลุดปากเสียงแหบโหย คุณล้นถ้าคุณทำแบบนั้นสารวัตรชัยยุทธตายทันทีนะครับ ไม่ตายหรอกครับจำคุกไม่เกินสามปีอาจลดโทษกึ่งหนึ่งเพราะไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนลืมไปว่าถ้าข้าราชการกระทำผิดจะโดนสามคูณเพราะถือเป็นผู้รู้อย่ากระทำผิดเสียเอง กรุณาเถอะครับเรามาพูดกันแบบปรองดองนะคุณรณภพ ท่านทูตธนกะก็พร้อมจะช่วยเหลือเยียวยาคุณท่านรักคุณเหมือนลูกเหมือนหลาน ถ้าคำว่าปรองดองผมจะไม่พูดด้วยเพราะมันไม่ใช่เรื่องปรองดอง งั้นผมขอเถอะนาจะให้ผมกราบผมก็ยอมละ ผู้กำกับกรุณาอย่านอกลู่ท่านไม่รับแจ้งความท่านละเว้นหน้าที่นะครับ ทำไมถึงเป็นคนอาฆาตแค้นแบบนี้คุณมาจากดินแดนที่มีแต่คนใจดีอากาศดีมีน้ำใจงามนะคุณรณภพคุณน่าจะโอนอ่อนผ่อนปรนให้อภัยต่อคนที่กระทำผิดบ้าง พันตำรวจเอกอมรต่อว่าเสียงสะท้าน ผมไม่ได้อาฆาตแค้นผมทำตามสิทธิของผม พลตำรวจโทอาจศึกรีบเอ่ย ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีคุณรณภพคนเราถึงก็เข้าไปนอนห้องขังน่ะมันคับแคบ คับแค้นแทบไม่เป็นผู้เป็นคน แต่ถ้าได้กระทำจริงก็ไปอย่างแต่นี่ไม่ได้กระทำจึงยากที่จะให้อภัยได้แต่พุทธองค์ท่านตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วนั่นก็คือการให้ที่ประเสริฐสุดคือการให้อภัยจะเกิดกุศลอันใหญ่หลวงต่อจิตใจเรานะครับ นายธนกะสอดขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมขออีกคนนารณภพเลิกอาฆาตจองเวรจะทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์นะ ครับผมไม่อาฆาตจองเวรใครทั้งสิ้นแต่ขอทำตามสิทธินิดหนึ่งเท่านั้น ก็หวังว่าไม่ทำให้นายตำรวจท่านนั้นต้องเข้าคุกนะ รณภพหันไปทางพลตำรวจโทอาจศึกแล้วกล่าวอย่างสุภาพว่า แล้วท่านจะให้สารวัตรชัยยุทธท่านเนี้ยสอบสวนผู้ต้องหาโดยที่ป่าเถื่อนต่อไปอย่างนั้นเหรอครับโอ้ยคงเข็ดปลาไปจนตาย แล้วให้นายตำรวจนายเนี้ยพลิกสำนวนคดียาเสพติดเรียกเอาเงินเป็นแสนๆกระรายต่อไปอย่างนั้นเหรอครับคุณพูดอะไร พลตำรวจโทอาจศึกหลุดปากตาเบิกโพลง คดีเนี้ยว่อนทางอินเทอร์เน็ตเมื่อคืนป่านนี้รู้กันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วล่ะครับ ผู้กำกับเปิดเน็ตดูเดี๋ยวนี้เลยครับท่าน พลตำรวจเอกอมรล้นล้านจัดการตามสั่งทันทีซึ่งคอมมือถือวางอยู่บนโต๊ะพร้อมอยู่แล้ว